Hello, good morning, good afternoon, good evening สวัสดีสามเวลาสี่เวลาห้าเวลาก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าใครว่างตอนไหนก็เข้ามาเรียนได้เรียนย้อนหลังได้ทำงานย้อนหลังได้คุณครูไม่ได้ว่านะคะ ในส่วนนี้ขอให้พวกเราทำมานะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมต่อเนื่องจากMonster Body ก็คือเกี่ยวกับส่วนต่างๆในร่างกายของเจ้า Monster หรือตัวปีศาจนั่นเองนะคะ คุณครูก็มี exercise ที่ 9 ให้ทำในการตอบ big or small นะคะ ใหญ่หรือเล็กนั่นเองนะคะ ในกิจกรรมวันนี้ก็จะมีคำศัพท์มาให้ แล้วให้เราตอบคำถามข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นั่นเอง เรามาดูตัวแรกนะคะ คุณครูให้คำว่า big big แปลว่าใหญ่นะคะ small small ก็คือเล็กนั่นเองนะคะ long long นะคะ แปลว่ายาว short short นะคะ short ก็คือสั้นนั่นเองนะคะ เราสังเกตนะคะว่าถ้าลูกศรชี้ที่อะไรให้ตอบตัวนั้นนะคะ ให้ตอบคุณศัพท์ตัวนั้นนะคะ หรือ adjective ตัวนั้นๆ เราไปดูตัวแรกชี้ที่แมวใช่ไหมคะ เปรียบเทียบระหว่างช้างกับแมว แต่ลูกศรชี้ที่แมวก็ตอบว่า small นะคะ Number two ชี้ที่ไม้บรรทัดนะคะ มีสองรูปด้วยกันนะ เป็นดินสอแท่งสั้น แล้วก็ไม้บรรทัดยาว เมื่อชี้ที่ยาวก็จะเป็น long นะคะ long long นั่นเองนะคะ ที่แปลว่ายาว ต่อไป next words ในคำนี้นะคะ ไปดูชี้ที่ช้างนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ตัวใหญ่เลยก็จะเป็น big นะคะ big big แปลว่าใหญ่นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย the last number, the last item ไปดูเขาชี้ที่ตัวดินสอที่สั้นกว่าใช่ไหมคะ สั้นภาษาอังกฤษว่ายังไงคะจำได้ไหม โอเค good job สั้นแปลว่า short นะคะ short short ตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ เอามาตอบในข้อที่ 4 โอเคนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรม exercise 9 big or small ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเช่นเคย 4 ข้อแค่นี้นะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ทุกครั้ง แล้วก็เวลาส่งงานอย่าลืมพิมพ์ชื่อ หรือก่อนที่จะส่งในไลน์กลุ่มของคุณครูนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยว่าปอไหน เอาแค่ชื่อก็ได้ค่ะ ชื่อแล้วก็น้องปอไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ See you again next clip, next year next year เลย.